โอ้ my
Hi สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
อ้าววันนี้มาพบกับพวกเราทั้งสองแล้วนะคะ ดิฉันน้ำเพชรอิสรีชลากุลพิพืชค่ะ
พี่พัดเนาะโอเคค่ะ และดิฉันอักษรเป็นจริรัตน์
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน Grand Fan Meet ในวันนี้ค่ะ
ใช่เลยนะคะ เป็น Grand Fan Meet ที่แรกนะคะ ในภาคกลางนะคะณ Shaw DC Hall ชั้น 6 แห่งนี้ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้ so excited มาก ๆ เลย
Why?
ก็ได้เจอกับเพื่อน ๆ แล้วก็เจอกับแฟน ๆ ทุกคนนะคะ ยังไงขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
มันจึ้งใจ มันจึ้งใจ
เยอะมากเลยนะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะคะแฟน ๆ ทางไลฟ์ด้วยวันนี้เนาะ
จึ้งมากนะคะ และสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีของเราดังนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากผลิตภัณฑ์นางงามค่ะ
ค่ะ The MGI Fashion and Accessories
Miss Grand Coffee
น้ำปลาต้มสุกปรุงรสตราอิงฟ้า by Miss Grand
น้ำดื่มหิมาลัย
Ellie Intensive Tone Up Body Lotion
เวเนเวเนกา
วิ่งไว้ Intensive Serum
และสายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะ
และในช่วงนี้เราต้องบอกว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปกับพวกเราไปพบกับพวกเธอทั้ง 10 คนกัน
โอ้หมายเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้แฟนคลับใครบ้างก่อนในฮอเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องมาแบบ recheck กันนิดนึง
สาวเสียงนะนิดหนึ่งอะสักหนึ่ง
คนแรกเลยดีกว่า
ยังไง ขอเสียงใครดี
ชมพ
แฟนคูลับชมพู่อยู่ไหนคะ คือจึ้งมาก
คนต่อมาน้ำเพชร
นี่ไม่ยอม นี่ไม่ยอม แฟนคลับอักษรค่ะ
ไม่ยอมเลยนะจ๊ะและแฟนคลับอิงฟ้าวรา
ไม่ยอมนะคะไม่ยอม จึ้งใจจริงๆ จึ้งใจไฮดี้
ชาลอต
จึ้งใจเนาะ
เอาจริงๆนะกรี๊ดให้ทุกคนเลยเห็นฝั่งนี้กรี๊ดให้ทุกคนเลยนะ
จริงเป็นการร่วมมือสามัคคีกันเวอร์นะ
เราไม่รู้ว่าด้านหลังพร้อมหรือยังแต่เราพร้อมแล้วล่ะตอนนี้
ใช่ แต่ตอนนี้เราเชิดมากนี่พูดก่อนเลย
เชิด
ยังไงดีให้พวกเขาออกมาเลยมะ
โอเคนะทุกแล้วตอนนี้ทั้ง
พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว
10 คนก็พร้อมแล้ว มาพบกับพวกเธอทั้ง 10 คนกันเลยค่ะ
จ้าไง
กับคนแรก
สวัสดีค่ะบิวตี้ค่ะ
บิวตี้
โอ้หมายตามด้วยชาลอต
ชาลอต มาไหล
และมาลี
คิมาลี and ชมพู
และชมพู
นี่เลย top 10
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆวันนี้คุณบิว
โอ้ยสบายดีค่ะ
เออเออสบายดีเนอะ
ใจมากเลย
อ่ะแล้ว top 5 ของเรา
คุณมารีมานะคะหนูดี จีน่าไฮดี้นะคะเออคือที่มากเลยนะคะสาวๆวันนี้ของเราสวยมากนะเพชรเอาดี
ใช่
จริงเหรอ
ที่สุด
สบตากันหน่อยสิเมื่อกี้พูดดูหลบตามากเลย
goodness
โอ้โหพอบอกว่าวันนี้ดู
ที่หนึ่ง
ค่ะ
ดีนี่เชื่อได้หรือเปล่าสองคนนี้พูดเนี่ย
เฮ้ยทำไมเราดูปลอมขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่บิวดี้
น้ำเพชรอย่ามีพิรุธได้ปะ
ให้พี่วงไหมล่ะปากกาเนี่ยพี่จะได้วงอย่างนี้เลย
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างสาวๆทุกคนน้องมาลัยน้องมาลัยนี่มาจากเชียงรายเลย
อ่ะแป๊บ คือที่มากนะและคนที่ขาดไม่ได้คนสุดท้ายนี่ก็คือ อิงฟ้าวราหะค่ะโอ้โห ในความจึ้งใจนี้นะคะเรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะคะกำลังตื่นตาตื่นใจกับ
อ่ะอยู่ตรงกลางเลย บอกเลยว่าวันนี้สีตาพี่มาลีอะยังไง
แซนดี้ คือที่มากเลยนะ แล้วทรงผมบนคุ้นๆเนาะ
เหมือนไม่ได้สระแปลกๆเ
อย่าแกล้งแขกรับเชิญของเรานะคะ เออ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับทั้ง 10 ท่านนะคะ ในงาน Grand Fan Meet ค่ะน้ำเพชรเออ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆ เราอยากรู้ความรู้สึกของทุกคนเลยนะคะ
จริงค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ที่มาอยู่ในงาน Grand Fan Meet ในวันนี้ค่ะ เริ่มจากไฮดี้ก่อนก็ได้
เชิญค่ะสะบัดต่อเนาะ
สวัสดีค่ะไฮดี้นะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ นะคะ เพราะนี่ก็เป็นแบบ fan meet ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่แบบว่าได้จัดขึ้นแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ก็มาสนุกไปด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ลูกอ้อนลูกหยอดนะอ่ะพี่บิวตี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างในวันนี้
ไม่ได้เรียงเหรอ
แล้วแต่ค่ะมันเป็นงานชิลเราเชิดอยู่แล้ว
คิดไม่ทัน
อ้าวไม่คิดไม่ทันเนาะก็ต้องคิดอะอ่ะ
ดีมากเลยนะเพราะว่าเราก็เคยเป็นแฟนคลับไงเราก็รู้สึกแบบว่าพอเราได้จัด meeting กับคนที่เรารักเนี่ยมันมีความสุขมาก
ค่ะ
วันนี้พี่ก็เลยสัญญาว่าจะมอบความสุขให้กับทุกคนได้รอยยิ้มกลับบ้านแน่นอน
แล้วถ้าผิดสัญญาจะโดนอะไรคะ
คะเดี๋ยวจะโดนโป้ง
ไปที่ฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ
ทีหน้าทีใจ
ว่าไงคะ
ยังไงคะวันนี้
ทีน่าธนวันเวกรองอันดับ2 Miss Grand Thailand ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่มาร่วมงานกันในวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก เพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเรา แล้วก็ครั้งแรกของทาง Miss Grand ด้วยที่จัดแฟนมีตขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ มีกิจกรรมดี ๆ อยู่แน่นอน
นี่เป็นอะไรไฮดี้เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเชิญ
เอามาที่ยายตัวดื้อของเรานะคะ Charlotte Austin
ว้าว
สวัสดีค่ะ
เกรียวกราวกันเลย
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่มาร่วมงานแฟนมีตครั้งแรกของ Miss Grand นะคะ
เซตกินนารี 18
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอเล่นกิจกรรมสนุก ๆ ด้วยกันค่ะ
ไม่มัก
กรี๊ดได้นะคะกรี๊ดดัง ๆ ได้เลย ไม่ต้อง
ด้านหลังบอกกรี๊ดตั้งแต่แรกแล้วคอแตกแล้วจ้า เอออ่ะขอบคุณคุณชาลอตด้วยนะคะ
อ่ะต่อไปค่ะ หนูดีค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะออบรีในสมาร์ทมิสแกรนด์เอ้ย third runner Miss Grand Thailand
เขาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ตอนไหนวะ
นี่งงเลยอ่ะ
หนูทำแบบนี้ตลอดเลย หนูขอโทษพี่ฟ้าคลายลิ้นก่อนเนาะคลายลิ้น โอเค ค่ะก็
อันนี้คลายแล้วใช่ไหมคะคลายลิ้นแล้วเนาะโอเค
ในวันนี้นะคะบอกเลยว่าพวกเรายังมาอะไรเหมือนกันนะคะก็ตั้งใจมาจากเชียงรายเลยให้กับมอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นของขวัญชิ้นที่สำคัญในชีวิตของพวกเรานะคะ
คุณมาริมาสุภัทราเกลี้ยงค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ มาริมาสุภัทราเกลี้ยงรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand ค่ะก็อยาก
แวว
แล้วแล้วแล้วอย่านะเดี๋ยวร้อง
ทวนบุคคลนะครับ เซตนกยุงสิมีเต้า มิก โอม มาด้าน้ำช้าง เจมส์ปอน เติ้ลแบ็คครบบอเชิญข้างบน
เป็นครั้งแรกของเรา10คน
เต้า มิก โอม มัดด้าน้ำช้าง เจมส์ปอน เติ้ลแบ็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9
แล้วจะเกิดขึ้นได้เพราะทุกคน ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ยอมแบบสละเวลา
โอเค เซตนี้อยู่เซตนกยุง ผู้ชายที่เหลือมาครับ เซตผิด เซตคู่ต่ำมา
เลยนะคะที่มา
น่ารัก
เอ็นจูเอ็นจูมากอ่ะมาที่สาวงามของเราอีกหนึ่งท่าน มาจามาลีเป็นยังไงวันนี้
ยังไม่ทันพูดเลยเลยขำละ ขอแนะนำตัวก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ อุ๊ย อ๋อหน้าเราปะมาดามมาลีจ้า เออเออเออกรีดด้วย เออเออขอบคุณจ้ะ
จะพูดกลางหรือพูดอีสานดีคะ
อันนี้พูดอีสานพูดผสมได้ไหมล่ะ
ผสมแล้วแต่
เออเออก็แล้วแต่แล้วแต่อยากจะพูดอ่ะขอบคุณค่ะ
แฝดเขากันแล้วล่าสุด
ก็รู้สึก ไม่คิดไม่ฝัน อุ้ยขอบคุณค่ะ
ยังเนาะ
ยังไม่จบเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า ว่าเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอ ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะได้แบบว่า เฮ้ย มีคนมาดูคนติ๊งตองด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย จะมีคนชอบความน่ารักความสวยของเรา
มาดูใบเตยอะเนาะวันนี้
ขอโทษนะ
จะได้คุยไหมเนี่ยอ่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาดูพวกเราเสียทั้งเงินทั้งเวลาเดินทางแล้วก็แบบทุกอย่างเนาะมาดูความน่ารักความสดใส แล้วก็ความม่วนของพวกเราขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วมาดามก็จะแจกเงินให้ด้วยวันนี้เนาะ
โอเคเลิศ
ล่าสุดไม่ถามอะไรเลย แล้วก็ขอแก้ข่าวนิดนึงอุ้ยไม่แก้ดีกว่า
ยังไงแก้มาเลย
ก็ตอนแรกอะว่าจะอยู่นิ่ง ๆ แต่คือเขาทักมาเนาะ
ว่า
ว่าตากับผมอะ
อ๋อ
แก้ก่อนว่าอาบน้ำแล้ว แต่แค่ไม่ได้ล้างหน้า ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ
จบเนาะโอเค
อ่ะไปที่ฝั่งนู้นต่อ
คุณชมพู
คุณชมพูคุณชมพูต่อเลย
ค่ะ เสียงกราว
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชมพูอธิตาพยักษ์นะคะ มิสแกรนด์เชียงใหม่และรองอันดับ 5 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ค่ะ ก็สิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้ก็คงจะคล้ายๆกันกับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณหัวใจดวงน้อยๆ ที่ส่งมาให้พวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ support พวกเราเสมอ ไม่ว่าจะมาจากด้อมไหนมาเป็นเต้าจากฝั่งไหนก็ตามนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะที่รักพวกเราแล้วก็มาร่วมงานแฟนมีตโอกาสนี้มันเป็นโอกาสดีมาก ๆ เลย แล้วก็มันเป็นของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นสำคัญ แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจ มันเกิดอะไรขึ้น
หนูจิน หนูจิน
อ๋อหนูจินแตงโมแตงโมแตงโม
นางก็เล่น
สาวไม่พูดแล้ว อันนี้ชมพูตัวปลอมหรือเปล่า
ก็ขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
น่ารักมากนะคะ น้ำผึ้งมะนาวเข้าได้เลยนะคะ วันนี้ว่างอยู่เนาะ
แล้วคนที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะอ่ะพี่ฟ้า
เสียงเหมือนกัน
คะคุณอิงฟ้ารู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้
ค่ะก็สำหรับฟ้านะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อน อิงฟ้าวราหะนะคะ Miss Grand Thailand 2022 ค่ะ
เย้
ดังได้มากกว่านี้ไหมคะ
หมายถึงเสียงตัวเองใช่ไหม
หมายถึงเสียงตัวเอง
ดังขึ้นอีก
ดังขึ้นอีก
โอ้สุดยอดมาก
โอ้มา
ขนลุกเลย
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำไหมคะ
หนาว ค่ะก็
ไม่ได้พูดแล้ววันนี้นะคะ
อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องขอบคุณที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆ เกี่ยวกับวงการนางงาม เราไม่เคยนางงามที่มีมากขนาดนี้ไม่ได้หมายถึงแค่พี่ฟ้าแต่หมายถึงทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ Top 10 Miss Grand นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support ไม่ใช่แค่กับพวกเราแต่รวมถึงแบบองค์กร Miss Grand Thailand ด้วย ไม่ว่าพวกเราจะทำกิจกรรมอะไรก็คือทุกคน support กันอย่างดีมากๆเลยทำให้พวกเราแบบมีกำลังใจในการทำงานหรือว่าผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้แบบได้ชื่นชม อยากจะรักษาทุกคนไว้แบบนานๆ เพราะว่าทุกคนน่ารักมากๆ ไม่ว่าจะด้อมใครก็คือทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่มางาน meeting อันนี้เป็น meeting ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นภาคกลางด้วย ถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดพลาดไปนะคะ หรือว่าไม่ถูกใจอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าหวังอย่างยิ่งมากๆว่าในภาคต่อๆไป หวังว่าทุกคนจะแบบไปด้วยไปไหมคะ น่ารักมากๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมให้ทำแล้วก็จะมีแจกลายเซ็นนะคะที่โปสการ์ดรวมถึงได้จับมือด้วยนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มกิจกรรม
พี่ฟ้าคะ Grand Fan Meet ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไปกันที่ไหนคะ
ก็จะมีภาคใต้นะคะที่สุราษฎร์นะคะ แล้วก็ภาคอีสานเนี่ยที่ขอนแก่น
ค่ะ
ภาคเหนือนะคะที่เชียงใหม่เจ้า
Oh my god
ใช่ก็ไปร่วมสนุกกันได้
ก็คือรอได้เลยนะคะ CF บัตรกันเลย เพราะตอนนี้ใกล้หมดแล้ว ทั้ง 3อีก 3ภาคคือใกล้หมดแล้วนะคะ
จริงค่ะ
ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะคะอ่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมของเราเนาะ
ยังไงคะคุณใบตุย
เราขอเรียนเชิญนะคะ ผู้สนับสนุนร่วมถ่ายภาพกับ top 10 ของเราในวันนี้นะคะท่านแรกนะคะ
ค่ะ
เรียนเชิญคุณทันศินีอุตตมกูล เลขาประธานบริษัทหิมาลัยน้ำดื่มเลยค่ะ
ขอเชิญร่วมถ่ายรูปกับพวกเธอทั้ง 10 คนนะคะวันนี้
ตรงกลางรบกวนแหวกนิดนึงนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
โอเคค่ะถ่ายรูปร่วมกันนะคะยิ้มค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณไอรินริยา พัฒนาวิระนนท์เจ้าของแบรนด์ Ellie Tone Up Body Lotion ค่ะ ขอเชิญร่วมถ่ายรูปเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านต่อไปเลยนะคะ
เรียนเชิญนะคะ คุณพนิดาแสงทองประธานกรรมการบริหารบริษัทเวเนกาเวิลด์จำกัดนะคะ และคุณเมวินนะคะ ประทีปทองคำค่ะเรียนเชิญค่ะ
โอ้สวยมากเลยเจ้าของแบรนด์
ชื่นใจมากเลยนะคะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะ คุณขวัญชนกทวนวิจิตรค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทวิงไว้พานาเซียจำกัดค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ พี่แป้งของเรา
ว้าว
เอ๊ยยังไง วันนี้แฟนคลับพี่แป้งหรือเปล่า
ด้อมคุณแป้งเขามาละ
ด้อมพี่แป้ง เออแฟนคลับพี่แป้งเยอะกว่าพวกเราอีกวันนี้
ค่ะ และท่านต่อไปนะคะ เรียนเชิญคุณศิริลักษณ์คงทนนะคะ ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันนะคะยิ้มค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือสปอนเซอร์ของเราในงาน Grand Fan Meet วันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะต่อไปค่ะในช่วงนี้ก็ถึงช่วงเวลานะคะที่แฟนๆ รอคอยกันแล้วก็คือช่วงแฟนมิทติ้งนั่นเองค่ะ และขอเชิญทั้ง 10 คนนะคะ ประจำที่ได้เลย
จะไง
อยู่ตรงไหน
โอ้โห standee ของแต่ละคนคือจี้นะ
เอออ่ะ
โอ้ my โอเคค่ะ
นี่เรามีอุปกรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นตลกอุปกรณ์กันวันนี้
ขอโทษนะ
เขาดูคลั่งไคล้กับ standee เขามากเลย
ยิ่งกว่านะ
อ่ะเราก็เป็น standee
อุ๊ยแต่ว่าไปวันนี้เสื้อเราสวยมากวันนี้จะมีแจกไหมยังไง
จริง อ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ เราจะมีแฟนสำหรับแฟน ๆ ที่มาร่วมงานเนาะเราจะมีphotobook สุด exclusive ให้ แล้วก็มีโปสเตอร์ ที่สำคัญเรามีเสื้อแบบนี้เลยค่ะ เสื้อลายการ์ตูนที่น่ารักน่ารักของทั้ง 10 คนนะคะ ที่เหมือนที่พวกเราใส่
โอ้โห
แจกไปเลยนะคะ
ปังมากคุ้มมากคุณค่ะ
ใช่แล้ว
นอกจากนี้เนี่ยเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมงานทุกคนนะคะ ก็สามารถที่จะได้ใกล้ชิดนะคะกับทั้ง 10 คน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะคะ หรือการแจกลายเซ็นก็ตามค่ะ รวมถึงได้ทัชมือนะคะกับทั้ง 10 คนอีกด้วยนะคะ แฟนๆภาคอื่นห้ามพลาดเด้อ
ห้ามพลาดจริงนะคะ ใครที่ดูไลฟ์อยู่เนาะ เลยภาคตอนนี้นะคะ ก็แฟนๆทุกคนพร้อมกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวสาวๆของเราจะ
พร้อมหรือยังคะ
โอ้น่ารักเนาะไม่เคยคิดเหมือนกันว่าแบบเราจะมี moment
ใช่ นี่เราคิดว่าเราจะได้เป็นไอดอลเลย
เออ
ยิ่งกว่า
จริง อ่ะต้องถามทุกคนเลยว่าวันนี้พร้อมกันหรือยังคะในช่วงของ fan meeting ขอเสียงหน่อยค่ะ
โอ้โห
ดังขึ้นอีกได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนประจำที่แล้วเนาะเออ
เดี๋ยวทุกคนนะคะ เตรียมมือถือไว้นะคะ แล้วก็เปิดกล้องสำหรับเซลฟี่เลย เพราะว่าเราค่อนข้างจะมีเวลาจำกัด เพราะตอนนี้นะคะ แขกอยู่ในงานของเราประมาณ 500 ล้านคนนั่นเอง
แล้วบอกเลยว่าพวกเราและก็ทั้ง 10 คนค่อนข้างจะเจ๋งจ๋าด้วย
เต็งจ๋าเลยนะคะ ก็ต้องพร้อมเลยนะคะ ถือกล้องขึ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเรียงนะคะจากแถวแรก แล้วก็ใครที่มี photobook อยู่ในมือนะคะ เตรียมเลยนะคะ เตรียมขึ้นมาด้วยแบบนี้เลย
เชิญเลยค่ะ
เราจะมี sample จากแถวแรกให้ดู
ใช่นะคะ ตอนนี้เนี่ย top 10 ของเราก็เริ่มเซลฟี่กันเองแล้วนะคะน้ำเพชร
เวอร์ไปอ่ะ ข้างหลังอ่ะ
ก็ถ่าย
กระโดดออกมาเลย
เลิกพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังอ่ะอยากได้
กระโดดออกมา
standee กลับบ้านแล้วนะคะ เออ
จริง กันปุยมุย
โอ้โหแฟนคลับคือต่อแถวแบบเนืองแน่นนึกว่ามดแตกรัง
เหมือนผึ้งแตกรัง แฟนคลับเยอะมาก ๆ เลยทุกคน
หลายคนเลยนะ
ตื้นตันแทนกับ
ใช่
มิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็สาวๆทั้ง 10 คนด้วยเนาะ
เอาจริง ๆ น้ำเพชรเราจะมีโอกาสได้มี
ยังไง
fan meet แบบนี้บ้างไหมอะ
ก็ปีหน้าได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี่ไงหนึ่งทุ่มยังไง
โอ้หมาย ยังไง
เราจะมีแฟชั่นโชว์เนาะเป็นแบบว่า
ใช่
grand opening
โอ้หมาย
เปิดตัวผู้เข้าประกวดปี 2023
ยังไงน้ำเพชรยังไง
ก็ไม่รู้สินะ
มันคือที่นะ
เออปีหน้าเราอาจจะนี่ไง Top 10
ไม่ว่าเราไม่อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
โอเค
โอ้โห เซ็นกันให้สะบัดเลยนะ
เซ็นสะบัดเลยนะ บอกเลยว่านิ้วหงิกวันนี้ <laughs> มือหงิกแง่แง่
ปากกาไม่หลุดมือไม่หยุด
โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ตามสบายเลยนะคะ
เรา
โอเค